ก็ไปเที่ยวมาปิดเสียงเอาไว้เพราะมันมีเพลงไงฉันไปงาน western งานต้องแต่งธีม western ก็เลยต้องเอาดอกไม้ดอกไม้ไปเสียบใส่หมวกสู เออฉันไปงาน western มาฉันก็เลยต้องเสียบดอกไม้ดอกไม้ แล้วฉันเปิดเสียงไม่ได้มันมีเพลงไงเธอ เออ ฉันมีพงมีเพลงอืม เปิดไม่ได้อะไรไม่ได้โอ้ฉันง่วงนอน ฉันเป็นง่วงเหงาหาวนอนทะละสู ไปตามเรื่องตามราว ปิดเสียงเอาไว้มันชอบมีดนตรงดนตรีประกอบ ดนตรีประกอบมันจะให้เราผิด หลักชุมชนอะไรต่างๆ โอ้ยขนาดพูดอยู่ยังง่วงนอนเลยอันนี้ไม่มีอะไรก็เพลงเหมือนกัน สบายสบายสไตล์สไตล์คาวบอยกันนี่ลูกชายปิดหน้าปิดตากับลุงเนาะนี่ก็ผัวกับเชฟปิดหน้าปิดตา เออ ฉันนี่ก็ไม่อะไรมากฉันใส่เอาหมวกเป็น western อย่างเดียว ฟาดเข้าไปหลายแก้วเมาปิ้น กินอย่างเดียวกินช็อตอย่างเดียวไม่กินอย่างอื่น จัดไปสนุกสนานม่วนต้วนกลับเมื่อคืนนี้กลับเกือบตีสองนะเธอกลับดึกอยู่เหมือนกันเธอ เมื่อคืนนะเกือบตีสองเหมือนกันอืม ไปม่วนตัวใส่แอปให้ผัวแล้วปากแดงแป๊ดเลยผัวฉันโอ้ my god เลย โอเค ตามนั้นตามเนื้อหา ตามเนื้อหา
เมื่อวานนี้ก็งดจัดรายการงดเข้าไลฟ์สดหนึ่งวันนะจ้าเพื่อนๆ ก็เก็บภาพบรรยากาศเหมือนเดิมจ้า ไปปาร์ตี้ไป dance กันมาในงาน western เป็นงานวันเกิดของ อ้ายนะคะ หรือพี่ชาย คนที่ dance อยู่ตรงฟลอร์เปิดฟลอร์ก็จะเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ นี่ก็จะเป็นสามีหรือแฟนป้ากับคุณแม่ คุณแม่กับคุณลูกก็ dance เปิดฟลอร์เพราะว่าจ้างดีจีดีไอ เสียงลิ้นพันกันดื่มเยอะไปหน่อยจ้างดีเจมา ก็เต้นกัน dance กันตาม สนุกสนานน่ะ ก็โอเคเนาะ คนเฒ่าคนแก่กันก็สนุกสนานกันนานทีปีหนได้มา เออเขาเรียกว่ามาปล่อยปล่อยผี อืม ก็สนุกก็ dance กันดื่มเนี่ยดื่มไม่อั้นเลย เพราะว่าเหมา เหมาร้านนี้ทั้งร้านเลย สำหรับงานนี้โดยตรง ร้านนี้เขาก็จะโอเคนะราคาก็ไม่แพงมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาแม่ผัวเขาจะจัดงานหรือพี่ชายจะจัดหรือใครจะจัดเขาก็จะมาร้านนี้เพราะว่ามีบริการทั้งเครื่องดื่มอาหาร อาหารวันนี้ที่ป้าไม่ได้รีวิวเพราะจะเป็นอาหารสไตล์ western ก็จะเป็นอาหารของ western ก็จะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ พวกซอสซาลซ่าขนมปังสลัด แล้วก็พวกเอ่อ chicken wing rib spare rib อะไรพวกนี้นะ spare rib อะไรพวกนี้จะเป็นสไตล์อเมริกัน western นั่นลูกชายก็นานๆปล่อยปล่อยผีปล่อย นั่น จัดหนักจัดเต็ม เพราะว่าเขาให้มาในแนว western ก็เอาแบบแนว western ปิดปิดผ้าปิดหน้ากากโอ้ยเต้นเออเยวเยวเยวเออ แดนเอาใจเอาใจแขกเหรื่อเอาใจคนนั้นคนนี้ เพลงก็สนุกสนานมากเลยเป็นเพลง ดีเจเปิดเพลงใช้ได้เลย แต่ว่าป้าเอาเสียงมาลงไม่ได้นะ เปิดเพลงที่เราชอบอยู่ยุค เพราะว่าเราจะชอบเพลง เก้าสิบ ใช่ไหม เพลงยุคยุค เก้าสิบเออนั่นลูกชายก็ออกสเต็ปเต็มที่เลยครับ ทั้งพ่อทั้งลูก อ่า ผัวฉันปกติ เต้นแต่ฉันจะฉันจะไม่ชอบเท่าไหร่การเต้นของผัวแต่วันนี้เขาก็ออกสเต็ปเขาสนุกสนานเอาใจพี่ชาย ไป อืมอ่ะไหนๆก็จัดหนักจัดเต็ม costume มาแล้วก็เต้นกันไปอ้าว อ่าก็โอเค เอามาให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดู นั่น อืม แต่ละคนอ้าว ฉันน่ะ ถือกล้องสายไปสายมาอย่าเวียนหัวนะ เพลงดีดนตรีไพเราะอาหารสนุกดีเจดีเจดีเจโอเคเลยดีเจก็เปิดเพลงสนุกดี อืม ก็อยู่ประมาณเมื่อคืนนี้ฉันกลับมาบ้านประมาณสักตีหนึ่งอะเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นฉันก็อยู่ถึงตีหนึ่งแล้วฉันง่วง เพราะฉันฟาดไปหลายช็อต แต่วิธีการดื่มป้าจะบอกให้ป้าเป็นคนไม่ดื่มนะ แต่ทีนี้ถ้าโดนถ้าเราไปอย่างนี้เราต้องดื่มเป็นเพื่อนเจ้าภาพหรือว่าดื่มเป็นเพื่อนที่คนเขาชงให้เราอะไรให้เราเนี่ย แต่เราจะเอายี่ห้อเดียวนะ เราอย่าไปผสม วิธีก็คือมันจะถ้าเราผสมปั๊บเนี่ย มันจะปวดหัว มันจะเวียนมันจะปวดหัวถ้าเรานั่นน่ะ ดื่มดื่มอย่างเดียวดื่มอะไรก็ดื่มไปเลยอ่ะเอาไปเต้นไปสนุกสนาน อืมจะบอกเล่าไม่อะไรภาคนะเนี่ย ดูคนเต้นก็ <laughs> ไอ้คนถือกล้องก็สายไปสายมานี่ก็สนุกกันใหญ่เลยสองผัวเมีย จัดหนักจัดเต็มสนุกกันใหญ่ เอาไปเอาใจเขาหน่อย เออ เอาอ่ะสองพ่อลูกเอาแดนแดนผัวก็จะมาจูงเมียแดนบอกกูถ่ายคลิปอยู่อ่ะนี่ก็แดนอ่ะโอเค เอออ่ะใครอยากแดนก็แดนใครอยากดื่มดื่มใครอยากทำอะไรทำอืมใส่เสื้อเหมือนคนตัดอ้อยเลยลูกชายฉัน <laughs> ฉันเพิ่งจะมาสังเกตเนี่ย เสื้อเหมือนคนตัดอ้อยนะวะ <laughs> โอ้ยเนาะสูอ้าวจังใดสู อืมเอา เอาแดนไปสู่อ่ะโอเคอ่ะไป เชิบเชิบอ่ะโอเคเชิบเชิบจัดหนักจัดเต็ม อ่ะ เอาเลยค่ะ อ่ะเอาเอาให้เต็มที่ เอาสนุกกันให้เต็มที่ อุตส่าห์จ้างดีเจมาเปิดเพลงเอาให้สุด แต่มีกินสองรอบนะลืมรีวิวอาหารนะแต่ไม่ไม่มีอะไรน่าสนใจรอบดึกก็จะมีพวก กาแฟ ง่วงเหงาหานอนก็มีกาแฟมีพวก ชีสสารพัดชีสกับผลไม้องุ่นองุ่น เออแล้วก็พวก ผลไม้กับองุ่นขนมปังรอบดึก แล้วก็มีเนื้อปั้นอะไรรอบดึกแล้วก็ว่าไปก็มีมาเสิร์ฟกันรอบดึกอีก สรุปแล้วกินอิ่มดื่มดื่มอิ่มปาร์ตี้ม่วนโอเค ให้ให้ให้สามสี่ดาวโอเคนั่นเอาละ อ่ะแก๊งกวนของบริษัทที่สามีทำงานกันก็จัดหนักจัดเต็มกัน เอาเลยปล่อยแก่ปล่อยแก่เต็มที่ <laughs> เออไว้หนวดไว้เขาเอ็กต้าด้วยนะสำหรับงาน western โดยตรง <laughs> อ้าวไปไปไปยาวไปยาวไป ยาวไปลูกพี่ยาวไปจัดหนักจัดเต็ม อย่าแพ้เขา คนก็จะมีประมาณร้อยกว่าคนเวลาจัดงานกันก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆอันนั้นเป็นลูกลูกไอ้ลูกสาวของเอ่อพี่สะใภ้เออเขาก็แต่งมาสวยเลยแต่งเป็นสาว western เซ็กซี่เลย เออนั่นเห็นไหมเขาแต่งมาจัดหนักจัดเต็ม ไปถอยชุด western ออกมาสาว western สาว cowgirl โอเคตามนั้นนะเพื่อนๆอ่ะก็จะกินจะดื่มกันอย่างสนุกสนานเครื่องดื่มอาหารไม่อั้นก็ตามนั้นที่ป้าต้องใส่หมวกเนี่ยเพื่อให้มันเข้ากับความเป็น western ไงเพราะเรา ใส่เดรสธรรมดาแล้วเราก็ใส่หมวกไปก็โอเค ก็วันนี้ป้าก็ ไปงานฉลองวันเกิด ไอ้ หกสิบปีฉลอง วันเกิดของ พี่ชาย ก็เลยคนก็จะเยอะหน่อยวันเนี้ยที่จริงป้าไม่ค่อยขยันไปนะถ้าไม่สำคัญจริงๆบรรยากาศก็โพล้เพล้เริ่มงานกันหกโมงเย็นนะเพื่อนๆยืนดูดีดูดีกัน สามีฉันก็ดันไปมีเสื้อสีเดียวกับ ลูกสาวของเชฟ คนอ้วนๆนะใส่เสื้อสีเดียวกับผัวฉันนะเป็นลูกสาวของเชฟนะคะนั่นนะเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็ หลายคนนั่นนะเขาก็มากันรวมตัวแต่งตัว western วันนี้ธีม western ทุกคนจะแต่งธีมเวสเทิร์นมากหน้าหลายตา อ่า เริ่มเข้ามาตรงหน้างานก็จะมีกล้อง ก็ต้องแวะถ่ายรูปกันเอาถ่ายรูป อ่ะโอเค ถ่าย อ่ะโอเค เรียงแขกทุกคนก่อนจะเข้างานเขาก็จะมีตั้งกล้อง เอ่อ ย้อนยุคให้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันไว้นะ เลือกถ่ายได้เลย อ้าว เรียงก่อนจะเข้าในงานหน้างานก็จะมีการถ่ายรูป เอาไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่ง อีเมล รูปพวกนี้เดี๋ยวก็รวมแล้วส่งอีเมล มาให้พวกเราแต่ละคนนะคะเพื่อนๆ ก็ถ่ายสักหน่อย อ่ะเอากับเขาสักหน่อย อ่ะสองแม่สามแม่ลูก อ่ะ ลูกสาวไม่ได้มาวันนี้เพราะบ้านอยู่ไกล เอาถ่ายถ่ายอ่ะยิ้มแจ๊ะ เอาขี้เหร่ก็มาแต่งเอาไม่เป็นไรมีแอป อ่าถ่ายอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง สนุกสนาน อ่ะโอเค อ่ะ เอากดเลยแชะอืมเป็นไง เป็นที่ชื่นชอบกันแล้วก็ไป ชักช้าแขกเขาก็รออยู่ มาต่อคิวไอ้ตรงถ่ายรูปก่อนเข้างานนี่แหละ อ่ะไปถ่ายสองใบพอละ เข้ามานั่น นั่นเจ้าของงานวันเกิดพี่ชาย มาเต็มเลยเป็นไอ้ ไอ้ western แนว western เขาขับบงคาวบอยเขา นั่นพี่สะใภ้ ผมบอลบอลลอนลอนนะพี่สะใภ้ จัดเต็มแต่งย้อนยุคอืมอ้าว ทักทายกันตามประเพณี ก่อนจะเข้าไปนั่น พวกเราก็มากันกรุ๊ปใหญ่มาจากบริษัท ของผัวมากันทั้งบริษัทรวมกรุ๊ปใหญ่มากัน พี่สะใภ้ กล้องฉันจะส่ายหน่อยเพราะว่า เข้ามาในงานแล้วมันยืนเกะกะเขา กล้องก็จะส่ายหน่อยนะโอเค ฉันก็พยายามจะพากฉันเมานิดหน่อยนะเนี่ยกินเข้าไปเยอะ อ่าจัดหนักจัดเต็ม อ่ากอดทักทายตามมารยาทนะคะ ใส่ซองของขวัญให้วันนี้ให้ไปร้อยห้าสิบ อืมก็จัดใหญ่เราก็ต้องใส่ซองเยอะหน่อย ไม่เอาดอกไม้มาหรอกวันนี้เอา ไป เนี่ยค่ะเจ้าของงานก็คือพี่ชายนี่แหละค่ะ อ่ามาลูกชายก็จัด อ่า ใส่อะไรอีกอ่ะคุยทักทาย อ่าเชิญแขกเหรื่อทักทายเอาคุยไปคุยไป ทักทายกันไปมาไปมาเอา ก็จะประมาณนี้สถานที่ ก็จะที่เดิมที่แม่ผัวเคยจัด ใกล้ๆบ้านเนี่ยเป็นผับ เป็นผับเล็กๆกันคุณแม่ก็จัดหนักจัดเต็มนะ ไม่ได้นะคุณแม่เนี่ยจัดหนักจัดเต็มตลอด มีหมวกให้ใส่ด้วยนี่ คุณแม่คุณแม่สู้ตายแน่วันนี้แกชอบมีความ แกชอบแดนแกชอบสนุก เออแม่ผัวไม่เหมือนคนอื่นหรอกแม่ผัวชอบสนุกสนานอืม ผัวเอาของขวัญมาให้อ่ะถ่ายไว้นิดนึง แกก็ประดิษฐ์ ประดิษฐ์แล้วก็เอาอะไรมาให้พี่ชายนะเป็นม้า เป็นม้าเป็นม้าเอาไว้ใส่ เป็น decoration เออใน garden ในสวนอะไรเงี้ย อืม คนก็ประมาณร้อยร้อยร้อยกว่าคนอยู่ แต่ก็ทยอยกินทยอยกันนะยกของขวัญมาละ อ้าวคุณแม่อืม ที่ฉันต้องพากเนี่ยเพราะว่ามันชอบมีเสียงดนตรีอ่ะเปิดมาอ้าวโอเคแบบใหญ่ของก็อย่างนี้แหละ ต้องจนทุกคนเวียนหัวน่ะ เออมันมีเพลงเงี้ยต้องพากอ่ะฉันก็ ลิ้นพันกันด้วยเมาด้วย อ่ะโอเค ตามนั้นเลย เนี่ยโต๊ะฉันเนี่ยก็สนุกสนานเต็มที่ เพื่อนๆร่วมงานที่ทำงานผัวเอาสนุก สนุกกันเต็มที่ โอ้ยหาวอดวอดเถอะ โอ้ยกลับตอนประมาณสัก ที่ที่สองอะเต้นเอ้ยสนุก แต่เพลงไม่ไม่เข้าร่องเราเท่าไหร่แต่ก็โอเค เพราะว่าเขาก็เปิดเพลงแบบย้อนยุคหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ย เอาโอเค จะเวียนหัวหน่อยคนถือกล้องเนี่ย โอเคเวียนหัวหน่อยนะคะทุกคนเอ้ย เพราะมันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกค่ะ ก็ เดี๋ยวจะพลาภาคแล้วเก็บเอาไว้ เอาไว้ดูเล่นดูหัวไป จะมีดนตรีประกอบมาด้วยอ่ะเอา เต้นกันเข้าไป เดี๋ยวจะเอาไปรวมอีกคลิปหนึ่ง เอาเอาเอา อ่ะอย่างนั้นละค่ะ